สวัสดีครับ ผมแอ๊น ฟอร์ดครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมารีวิว ฟอร์ด เรนเจอร์ คันนี้เป็นรุ่น WILDTRAK สองจุดศูนย์ ROLLER ครับ ราคาจำหน่ายจะอยู่ที่ หนึ่งล้านหกหมื่นสองพัน บาทครับ เหมือนเดิมครับ กับชุดแต่งจัดหนักจัดเต็มจัดให้รอบคันครับ รายละเอียดต่างๆของรถคันนี้จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาชมพร้อมกันเลยครับ เรนเจอร์ไวแทรค คันนี้นะครับจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร และยังมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดครับ รายละเอียดการตกแต่งของรถคันนี้จะเน้นสไตล์สปอร์ตออฟโรดครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากในส่วนของด้านหน้ารถก่อนเลยครับ ด้านหน้ารถนะครับที่เด่นชัดเลยก็คือชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider ครับ ชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider จะประกอบไปด้วยกระจังหน้ากันชนและก็คิ้วล้อครับ ในส่วนของตรงไฟหน้าครับ ผมได้อัปเกรดชุดไฟหน้าให้ใหม่ครับ มาเป็นชุดไฟหน้าแบบไฟมัสแตงครับ ซึ่งชุดไฟหน้าแบบไฟมัสแตงนี้ จะประกอบไปด้วยไฟมัสแตงพร้อมไฟวงแหวนครับ ตัวไฟมัสแตงเวลาที่เราเปิดไฟเลี้ยวหรือไฟขอทาง ไฟจะวิ่งเป็นสเต็ปและเป็นแสงสีเหลือง ส่วนไฟ daylight ตัวนี้นะครับผมได้เพิ่ม action เข้าไปให้นะครับ เวลาที่เราเปิดไฟเลี้ยวหรือไฟขอทาง ไฟ daylight ก็จะวิ่งเป็นสเต็ปแบบนี้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไฟมัสแตงและไฟ daylight นะครับ เวลาที่เราเปิดไฟหรี่หรือไฟหน้ารถไฟจะติดขึ้นมาพร้อมกันนะฮะ เป็นแสงสีขาวครับ ไฟวงแหวนนะครับ ตัวนี้นอกจากเพิ่มความสวยงามแล้วยังเพิ่มความสว่างให้กับไฟหน้ารถอีกด้วย และที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือไฟตรงโปรเจคเตอร์นะครับ หรือว่าไฟ Red Devil นี่เองนะครับ เพิ่มความดุดันให้กับด้านหน้ารถ กระจังหน้าครับของ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ครับเขาจะเป็นกระจังหน้าที่มีขนาดใหญ่ครับ และกระจังหน้า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ตัวนี้นะครับ จะมาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี ที่บนกระจังหน้า สาม ดวงครับ ซึ่งไฟ แอล อี ดี ตัวนี้นะครับ สีที่ผมนะครับเลือกให้นะครับ จะเป็นแบบแสงสีเหลืองครับ ตัวไฟ แอล อี ดี ลูกค้าสามารถเลือกได้ครับว่าอยากได้เป็นแสงสีเหลืองแบบนี้ หรือที่เป็นแสงสีขาวครับ ตัวหนังสือคำว่า ฟอร์ด นะครับ ลูกค้าก็สามารถเลือกสีได้ครับ แต่คันนี้นะครับผมทำมาเป็นสีเทาที่เป็นสีเดียวกับตัวรถครับ ตัวกระจังหน้าตัวนี้นะครับ จะเป็นกระจังหน้าแบบรังผึ้งนะฮะ ทำให้ตัวกระจังหน้าเนี่ยดูมี texture ดูมีมิติมากยิ่งขึ้นครับ และกระจังหน้าของ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ จะเป็นกระจังหน้าที่มีขนาดใหญ่ สามารถรับลมได้ดีครับ ทำให้การระบายความร้อนได้ดี และใต้ตัวหนังสือคำว่า ฟอร์ด นะครับ ตัวนี้นะฮะ ตรงช่องสีดำนะครับ จะฝังอะคริลิกเอาไว้นะครับ ทำให้ด้านหน้าของรถเนี่ยดูมีมิติดูสวยงามมากยิ่งขึ้นครับ ถัดมาครับในส่วนของกันชนครับ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ ตัวกันชน เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ เอกลักษณ์เด่นของเขาเลยก็คือไฟ แอล อี ดี รูปตัว C ครับ แต่ไฟ แอล อี ดี ตัวนี้นะฮะรูปตัว C นะครับ ของ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ จะเป็นไฟรูปตัว C ที่มีขนาดเล็ก และฝังเข้าไปในตัวกันชนครับ ขอบด้านข้างนะครับ ที่เป็นสีดำนะครับ จะเป็นอะคริลิกแบบสีดำเงาครับทำให้ตัวกันชนเนี่ยดูมีมิติมากยิ่งขึ้น ไฟตัดหมอกยังคงใช้ไฟตัดหมอกเดิมครับ เป็นไฟตัดหมอกที่เป็นไฟ แอล อี ดี ครับ ตัวกันชนตัวนี้นะครับ ตรงใต้กรอบป้ายทะเบียนนะครับ ผมทำมาเป็นสีเงินนะครับ หรือว่าแข้งใต้กันชนเนี่ยทำให้ตัวด้านหน้าของรถเนี่ยดูมีมิติมากยิ่งขึ้นครับ ตัวแข้งนะครับ ลูกค้าสามารถเลือกสีได้ครับ ถ้าหากว่าอยากได้แบบดุดันนะฮะก็อาจจะทำเป็นสีดำด้านก็ได้ครับ ตัวนี้แจ้งกับผมได้เลยครับ ทำให้ได้ตามที่ลูกค้าต้องการครับ คิ้วล้อครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกันกับชุด เอส หนึ่งห้าศูนย์ ครับ เป็นคิ้วล้อที่มีขนาด หก นิ้วครับ ตัวคิ้วล้อจะไม่มีการเจาะตัวถังรถใดๆของท่านทั้งสิ้นครับ ยังคงใช้รูน็อตเดิมที่มีมาจากโรงงานอยู่แล้วครับ ถัดมาครับในส่วนของล้อแม็กครับ ตัวนี้เป็นล้อเดิมเลยนะครับของ WILDTRAK ครับ ผมได้เปลี่ยนยางให้ใหม่ครับ มาเป็นยางของ บี เอฟ ครับ ยางตัวนี้นะครับจะเป็นยาง all terrain สามารถวิ่งทางเรียบและทางขรุขระครับ ตัวซีรีส์ยางจะอยู่ที่ สองหกห้า ห้าสิบห้า อาร์ สิบแปด ครับ ตัวยางนะครับ ตัวนี้นะครับของ บี เอฟ นะครับ วิ่งได้ดีกับทุกสภาพผิวนะครับ เหมาะกับการเอาไปลุยออฟโรดนะครับ ถัดมาครับในส่วนของตรงบันไดครับ ผมเปลี่ยนให้ใหม่ครับ มาเป็นบันไดเหล็กนะฮะ ตัวบันไดตัวนี้นะครับ จะเป็นงานแบบใหม่ ผมซูมเข้าไปให้ดูใกล้ๆนะฮะ ตัวนี้นะครับ เวลาที่เราเหยียบนะครับ เขาจะเป็นตะแกรงนะครับ ทำให้เม็ดหิน เม็ดทรายนะครับ หลุดออกนะครับ จากเท้าเราได้นะครับ แล้วก็ไม่ลื่นนะครับ สติกเกอร์ด้านข้างครับ ตัวนี้ลูกค้า request มาครับ เป็น ทู โฟร์ inch นะครับ ตัวสติกเกอร์เนี่ยลูกค้าสามารถออกแบบเองได้นะฮะ และให้ผมทำได้ครับ หรือจะให้ผมออกแบบให้ก็ได้นะครับ และผมนะครับ นอกจากนั้นนะครับ ก็ยังมีตัวสติกเกอร์ให้ลูกค้าเลือกมากกว่า ห้าสิบ แบบเลยครับ อยากได้แบบไหนแจ้งกันได้เลยครับ มือเปิดประตูนะครับ กระจกมองข้างรวมถึงแก้มด้านข้างของตัว WILDTRAK ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เขาจะเป็นสีดำเงามาอยู่แล้วครับ ตัว WILDTRAK ตัวใหม่นี้จะเน้นในส่วนของเรื่องความเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะฮะ ตัวแก้มตัวกระจกแล้วก็ตัวมือเปิดรวมถึงตัวราวหลังคานะครับ จะเป็นสีดำทั้งหมดเลยครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันภายในรถนะฮะ ครับ เป็นดำเงาเลยนะครับ ตัวเปิดประตูครับ สปอร์ตมากยิ่งขึ้นครับ เปิดประตูเข้ามานะครับ จะพบกับในส่วนของเบาะหนังนะครับ ของตัว WILDTRAK นะครับ ที่เป็นเอกลักษณ์เด่นเลยนะฮะ คือเบาะดำตัดเย็บด้วยด้ายสีส้มครับ ตรงกลางเบาะนะครับคาดด้วยสีส้มนะครับ สวยงาม เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับ ที่เท้าแขนนะครับ ก็เย็บด้วยด้ายสีส้มครับ แผงประตูก็เย็บด้วยด้ายสีส้มด้วยเช่นเดียวกันรวมถึงนะครับ หน้าคอนโซลครับก็เย็บด้วยด้ายสีส้ม แล้วก็หน้าคอนโซลจะมีสัญลักษณ์คำว่า WILDTRAK นะครับ และที่ขาดไม่ได้ก็คือตรงพวงมาลัยครับ ตัวนี้นะครับพวงมาลัยนะครับ เย็บด้วยสีส้ม เป็นการเย็บแบบไขว้นะครับ ทำให้การใช้งานนะฮะเวลาที่เราจับหรืออะไรเงี้ยนะฮะตัวพวงมาลัยเนี้ยอายุการใช้งานเนี่ยจะตลอดอายุการใช้งานเลยนะครับ มีความคงทน ตัว WILDTRAK นะครับ จะมาพร้อมกับหน้าจอขนาด แปด นิ้ว ซึ่งหน้าจอตัวนี้นะครับจะเป็นระบบ Sync สาม จะมีเมนูภาษาไทยแล้วก็สามารถสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยได้ รวมถึงนะครับสามารถนะครับ ปรับตั้งในส่วนของระบบปรับอากาศได้ครับ ระบบปรับอากาศของตัว WILDTRAK นะครับ จะเป็นระบบปรับอากาศแบบแยกซ้ายขวาครับ แล้วก็นอกจากนั้นนะครับ ตัว หน้าจอตัวนี้นะครับ ก็จะมีระบบนำทาง Navigator มาให้ รวมถึงนะครับ เวลาที่เราเข้าเกียร์ถอยหลัง ภาพนะครับจะตัดมาที่จอตัวนี้เลยครับ ตัว WILDTRAK นะครับจะมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดครับ ปุ่มบวกลบที่หัวเกียร์นะครับ สามารถปรับตั้งเกียร์ได้ครับ ตัวนี้นะครับ สามารถปรับตั้งเกียร์เป็นสูงต่ำได้ รวมถึงจะมีระบบในหมวดของโหมดสปอร์ตอีกด้วยนะครับ พวงมาลัยนะครับของตัว WILDTRAK จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า ในส่วนของด้านซ้ายจะเป็นควบคุมเครื่องเสียง ด้านขวาจะเป็นในส่วนของระบบ Cruise Control ครับ ระบบไฟหน้าจะเป็นระบบไฟหน้าแบบอัตโนมัติครับ รวมถึงสามารถปรับตั้งสูงต่ำของตัวไฟหน้ารถได้อีกด้วยนะครับ และตัว WILDTRAK นะครับ เวลาที่เราเปิดประตูเข้ามา จะมีในส่วนของ scuff plate นะครับ ที่เป็นคำว่า Ranger นะครับ พร้อมไฟ Welcome นะครับ แต่อันนี้ ถ่ายตอนกลางวันนะครับ ตัวหนังสือคำว่า Ranger จะไม่เห็นไฟขึ้นเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเกิดตัวผมนะฮะจะเห็นนะฮะว่าตัวหนังสือคำว่า Ranger เนี่ยจะเป็นแสงสีฟ้าครับ เป็นไฟ Welcome ครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ภายนอกรถนะครับ ด้านข้างตรงกระจกนะครับ ผมติดคิ้วกันสาดข้างเพิ่มเข้าไปให้ครับ sport bar ด้านท้ายของตัว WILDTRAK จะเป็นแบบสีดำเงา แล้วคาดด้วยสติกเกอร์สีส้มครับ ตัวนี้นะครับจะเป็น roller ไฟฟ้านะครับ ไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งของด้านท้ายเลยก็คือ ไฟท้ายที่เป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ โคมของตัวนี้นะครับ จะเป็นโคม smoke นะฮะ ทำให้ดูดุดันมากยิ่งขึ้นครับ ไฟ แอล อี ดี นะครับ กลางคืนจะสวยงามกว่านี้ครับ และไฟ แอล อี ดี เนี่ยจะเพิ่มความปลอดภัยให้กับตัวรถเราครับ เวลานะครับที่เราเปิดนะครับไฟนะครับรถหลังเนี่ยที่ตามมาจะเห็นเราได้ชัดเจน ไฟเลี้ยวก็จะเป็นไฟแบบไฟ แอล อี ดี ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ กันชนท้ายครับของตัว WILDTRAK ครับ จะเป็นกันชนท้ายที่เป็นสีดำครับ และตัว WILDTRAK จะมีเซ็นเซอร์ด้านหลังถึง สี่ จุดครับ โลโก้นะครับ ด้านหลังคำว่า ฟอร์ด นะครับ เดี๋ยวผมซูมเข้าไปให้ดูใกล้ๆนะครับ ตัวใหม่จะเป็นสีดำนะครับ ขอบสีดำนะครับ แล้วก็ตรง ฟอร์ด ก็เป็นสีดำ ตัวนี้จะฝังตัวกล้องมองหลัง ตัวมือเปิดก็เป็นสีดำครับ สติกเกอร์นะครับ ลูกค้าออกแบบมาครับ น่ารักเลยทีเดียวสวยงามครับ ฝาถังน้ำมันครับ ผมได้ติดตัวครอบฝาถังแบบสีดำด้านให้ครับ ตัวนี้นอกจากเพิ่มความเป็นสปอร์ตแล้วครับ ก็ยังช่วยป้องกันรอยเล็บมืออีกด้วยครับ ซูมให้ดูกันใกล้ๆเลยนะครับ และหากลูกค้าท่านใดครับ ที่กำลังมองหา รถ ฟอร์ด ไว้ใช้งานอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นใดครับ โทรมาคุยมาติดต่อมาสอบถามกันได้เลยครับ ยินดีคำปรึกษา อยากแต่งแบบนี้หรือแต่งแบบไหน สามารถแจ้งกับผมได้เลยครับ แต่งให้ทุกแบบตามที่ลูกค้าต้องการ อุปกรณ์ทุกชิ้นที่ผมติดตั้งให้ผมมีการแจ้งความคุ้มครองผ่านบริษัทประกันภัยให้ หากเกิดเหตุบริษัทประกันภัยจะรับผิดชอบการที่ผมติดตั้งให้ทุกชิ้นครับ ลูกค้าไม่ต้องห่วงและกังวลใจใดทั้งสิ้น หากชอบคลิปนี้ผมรบกวนช่วยกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อคอยติดตามกันด้วยนะครับ ผมจะคอยนำรถมารีวิวท่านดูอยู่เรื่อยๆ วันนี้ผมขอรีวิวคร่าวๆเพียงเท่านี้ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ